สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่หรือท่านที่ ติดตามเก่าอยู่แล้วนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับการ Review นะคะรถเก๋งสวยๆนะคะโฉมนี้นะคะเป็นโฉม Toyota New Vios นะคะ เครื่องยนต์ 1.5E นะคะโฉมปี 2017 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ระบบ CVT 7 สปีดเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ วันนี้ V88 ของเรานะคะ จับมาให้ท่านเพียงแค่ราคา 380,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดเงินไปได้ถึง 269,000 บาทเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สิ่งที่ท่านจะได้นะคะล้อแม็กสวยๆนะคะล้อแม็กแฟชั่นสวยๆ ขอบ 15 คันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ท่านได้ไปไม่ต้องไปแต่งตรงไหนแล้วนะคะ พร้อมจบ ครบแล้วนะคะสำหรับ New Vios คันนี้นะคะ เป็นรถพร้อมใช้งานจริงนะคะ คันนี้นะคะ ประหยัดมากกว่าเดิมนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ CNG จากโรงงานนะคะ ประหยัดยิ่งขึ้นนะคะ แต่ยังคงไว้ซึ่งสถานะ และความสนุกในการขับขี่บนท้องถนนด้วยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่นะคะ VVT นะจ๊ะ ภายในนะคะจะเป็นสีทูโทนนะคะสีเบจนั่นเองนะจ๊ะตัดด้วยสีเบจสวยๆนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งระบบ CNG จากโรงงานนะคะ มั่นใจได้ปลอดภัย 100% นะคะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่เพียงแค่แสนต้นๆนะคะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ออกห้างเข้าศูนย์เช็คระยะ ตรงตามเวลาที่กำหนดนะคะ ได้ไปท่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับเครื่องเสียงวิทยุนะคะลำโพง4ตำแหน่งด้วยกันเลยนะคะ สามารถเล่นMP3 นะคะ CD MP3 เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้7สปีดแบบนี้นะคะ ขับสนุกขับมันนะคะ สามารถปรับเป็นแมนนวลได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่วิ่งทางไกลนะจ๊ะ ระบบ safety ของเขานะคะค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับ New Vios คันนี้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีตัดด้วยลวดลายสวยๆแบบนี้นะคะ สีเทาตัดด้วยสีเบจสวยๆนะคะ เบาะคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้คนขับขี่ได้ขับสะดวกนะคะ เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ พนักพิงตรงหัวสามารถปรับได้นะคะ ปรับให้เรานั่งได้สบายยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ข้างหลังก็วางของได้นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ผ่อนกันอยู่เพียงแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เลือกผ่อนได้นานถึง 7 ปีเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ สำหรับท่านที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ เริ่มใช้เงินออกรถอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ออกรถง่ายทุกอาชีพเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมเครื่องเดิมเลยนะคะ CNG จากโรงงานมั่นใจปลอดภัย 100% นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ขนาด เครื่องยนต์นะคะ 1,000 นะคะ 1,496 ซีซีนะคะ 108 แรงม้านะคะ 6,000 รอบต่อนาทีนะคะ ตอบสนองต่อการใช้งานอย่างดีเลยนะคะ สัญญาผ่านก่อนละส่งมอบรถให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แบตเตอรี่ใบใหม่ให้นะคะ รอยจุดรอย mark รอยอาร์ตยังอยู่ที่เดิมปกตินะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้การันตี รถเดิม 100% นะคะ มั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ท่านดูรถไม่เป็นนะคะ เข้ามาที่ V88 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถทุกคันไม่มีสวมซากไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อหมดซื้อสดสามารถโอนเล่มได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ หรือกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ หรือว่ามีเพื่อนพี่น้องนะคะ คนรู้จักนะคะ สามารถแนะนำเข้ามาหาจินนี่ได้เลยนะคะ หรือโทร 0805624916 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามการอัปเดตโปรโมชั่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ